ใครอยากได้ส่วนลดพิเศษดูคลิปนี้เลย คันนู้นลด 20,000 คันนู้นลด 20,000 คันนี้ลด 20,000 คันนี้ลด 20,000 คันนี้ลด 30,000 คันนี้เข้ามาใหม่พร้อมส่วนลดพิเศษ ถ้าใครสนใจ Toyota Camry สวยๆ แบบนี้นะครับนะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์แล้วก็ไปชมคลิปเต็มพร้อมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
สวัสดี FC นะครับ
ครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมสองจอเจียวจ้าวนะครับผม
ใช่ <laughs> นะ
ไม่ใช่นะฮะวันนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษ
ใช่กระหน่ำเลย
ต้องบอกว่า
กระหน่ำไปเลยวันนี้
โปรโมชั่นต้อนรับต้นปีเลยนะของปี 2527
ใช่ ฉลองวันเด็กวันเด็กวันเด็ก
เอ้ย 2524 พูดผิด
2024 2567
ครับผม
นะครับ
นะก็ต้องบอกว่า ลดราคา
ใช่
นะ เท่าไหร่นะ
ตัดทันไหมคลิปนี้ ลงวันเด็กทันไหม
รางวัลเด็กทันไหม
ฉลองวันเด็กเลย วันนี้วันที่10ใช่ไหมลง 13
<laughs> ครับผม นะก็บอกเลยว่า Camry เราลดราคา
ใช่
20,000 ทุกคันนะครับรถสวยๆเดิมๆตรวจสอบประวัติเช็คประวัติได้และที่สำคัญเป็นรถมือเดียวคัดคุณภาพเกรด
อืม
A ให้ทุกคันนะครับอย่างที่เห็นเลยทั้งหมดนี้นะครับที่
ใช่ ทั้งหมดนี้วันนี้เราจัดมา9คันนะครับจริงๆมีอีก2คัน รถยังมาไม่ถึงมีอีก2คัน
ครับ
นะมีตัว All New แล้วก็ตัว Hybrid นะ
ไฮบริดเนวิ
แล้วก็ Hybrid
ที่เป็นโฉมนี้
แล้วก็ Hybrid Premium
ที่เป็นหน้า
ใช่ไหม
All New สีขาวมุกด้วย
ใช่
นะครับราคาไม่ถึงล้านแล้ว
ไม่ถึงแล้วไม่ถึงแล้ว
นะ
ไม่ถึง900,000ด้วย
ไม่ถึง 900,000 ด้วยนะครับผมนะใครที่กำลังตามหารถ
นะ
Toyota Camry นะครับให้นึกถึงบริษัททออโต้เป็นที่แรกเลย
ใช่ครับ
นะครับมี Camry เนี่ยให้เลือกเยอะแยะมากมายและก็มีหลายรุ่นมีครบเกือบทุกสีด้วย
ใช่ครับ
นะครับผมนะ
อะไรนะเขาเรียกว่ารถทุกคันรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งาน
ครับผม
นะครับประกันเครื่องเกียร์บริการหลังการขาย1ปี24ชั่วโมง
ถูกต้องครับและที่สำคัญนะบริษัทของเราเนี่ยตั้งอยู่ใจกลางมีนบุรีเดินทางสะดวกมาง่ายและที่สำคัญรถไม่ติดด้วย
นะครับ ใช่
นะครับ ถนนสุวินทวงศ์
แน่นอน
นะฮะมีนบุรีกรุงเทพนะครับฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีสาขาสุวินทวงศ์เลยนะข้างๆจะเป็นเทคนิคมีนบุรี นะครับผมมาเปิดทุกวันด้วย
ใช่ครับ
9 โมงถึง 6 โมงเย็นเลย
ใช่
นะฮะ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ไป เอาไอ้ขาวๆนี่ก่อนเลย
เอาคันแรกเลยนะ
ชอบขาวๆ
โอเคนะครับ
นะคันนี้เข้ามาใหม่
โอ้โห
นะครับเป็นตัว
เพิ่งเข้ามาได้2 วันปะ
ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวโฉมปี 15 นะครับ
รุ่นพิเศษ
ตัวนี้จะผลิตตั้งแต่ปี 15 ถึงปี 18 ใช่ไหม
ใช่ใช่
นะคันนี้คือ Toyota Camry 2.0 ตัว G Extremo
แน่นะครับ
รถบ้าน
รถบ้านแท้ๆมือเดียวจากป้ายแดงนะครับและที่สำคัญเจ้าของเก่าเข้าศูนย์ดูแลตลอด
ใช่
ทุกระยะไม่เคยขาด
เนียนๆเลย นะครับเกริ่นก่อนนะถ้าใครมาไม่ทันคันนี้ไม่ต้องร้องมีอีก
เดี๋ยว
มีอีกเรื่อยๆ
มาเพิ่ม
มีอีกเรื่อยๆ
นะ รุ่นนี้ต้องบอกว่าได้รับกระแสดีมากๆในตอนนี้มาไวไปไว
ใช่
นะ
ปกติเขาขายกัน600,000 กว่าทอโต้จัดคันนี้ 579,000 บาท
และอย่าลืมนะครับ
นะ
มีส่วนลด 20,000 มีส่วนลด 20,000 ทุกคันนะครับถ้าบอกว่าดูคลิปนี้มา
มีส่วนลด 20,000 ใช่ แล้วคันนี้เป็นรถบ้านด้วยนะคันนี้เป็นรถบ้านด้วย
ครับผม
นะ Extremo Top Top นะครับแท้ทั้งคัน
สวยๆเนียนๆ
แท้ทั้งคัน
นะครับ
นะครับด้านหน้าด้านข้างนี้ต้องบอกว่าแท้เดิมโรงงานนะครับ
วารันตีโครงสร้างทุกคันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อทำเครื่องกับไม้เล่มไม่ชำรุดสูญหายนะตรวจสอบรถทุกคันของบริษัททออโต้ได้มีที่มาที่ไปทุกคันนะครับผม
แน่นอน ใช่ครับ ใช่ครับ 579,000 บาทเดี๋ยวไปดูข้างในนิดนึงนะให้ดูแวบๆพอให้ดูแวบๆพอ
นี่นะครับเรียกน้ำย่อยกันก่อนทรงสปอร์ตสวยๆแบบนี้
นะครับ ให้ดูแวบๆพอ เป็นไง
นะ
เบาะไฟฟ้า
ภายใน
คู่หน้า
เป็นสีดำ
สีดำ นะพร้อม wireless charge นะครับเกียร์ขั้นบันไดแอร์ dual zone นะครับพวงมาลัย full multifunction cruise control paddle shift นะครับไฟหน้าเปิดปิด auto นะครับม่านหลังไฟฟ้าม่านข้างนิรภัย คันนี้คือ Extremo แท้ๆ เป็นไงเป็นไง นะมีพรมให้เรียบร้อย นะครับ579นะใครสนใจโทรเข้ามาเลยนะครับผมบอกเลยด่วนๆ
579ดูคลิปนี้มาส่วนลด
ได้จัดไปจัดไป
20,000 นะฮะ
นะครับ จัดไปจัดไปนี่มี FC ด้วยวันนี้มี FC ด้วย นะจัดไป
ทะเบียนก็แอบสวยอยู่นะคันนี้นี่รถบ้านนะครับ2877นะ
คันนี้แอบสวย เอาง่ายๆคันนี้สรุปให้รถบ้านป้ายแดงมือเดียวสีขาวมุก Extremo ราคา579แค่นี้แหละคุ้มแล้ว
นะครับผมอ่ะ
นะครับ
อีก5คันที่เห็นในคลิปนี้
ไอ้คันนั้นลด 20,000 ไอ้คันนี้ลดหนักกว่า
เฮ้ย เฮ้ย
เราจัดโปรโมชั่น
เฮ้ย
คันนี้หนักกว่าเพื่อนเลย
เฮ้ย
นะผมบอกเลยเพราะว่าผมพลาดไปตอนคลิปเดียวผมพูดราคาผิดผมก็เลยต้องจำยอมเอาคันนี้คันนี้ลดราคาไป 30,000
จากราคาหน้าป้าย 659,000 บาทนะครับผมป้ายทะเบียนก็ได้ป้ายนี้
59,000 ได้ป้ายนี้ไปเลยไม่ต้องประมูลไม่ต้องแข่งไม่ต้องจองทอโต้จัดให้
แค่ป้ายก็หลักหมื่นแล้วนะเนี่ย
นะครับ
5คันที่เห็นเนี่ยป้ายมีราคาทุกคันเลย
ได้ป้ายมีราคาทุกคัน
ใช้ป้ายมีราคาทุกคันเลย
นะครับ ส่วนลด 30,000 ราคาป้ายทะเบียนอาตีไป 20,000 กลมๆรับไปละ 50,000 ฟรีๆ
นะครับ บอกเลยว่าจุกๆคันนี้ มี3คันสำหรับสีดำนะเป็น
ใช่
2.0G ปี 2017 ปลายปี
อ่าฮะ ใช่ครับ
นะพวงมาลัยเนี่ยจะเป็น
เป็นพวงมาลัยใหม่
ทรงสปอร์ต3ก้านแล้วนะครับแล้วก็ตัวเป็นเกียร์ถุง
พวงมาลัยปี 18ใช่ครับ
เบาะภายในจะเป็นสีอิฐ สีส้มประมาณนี้นะครับ
ครับ ที่เราลดหนักกว่าเพื่อนไม่ใช่อะไรนะเพราะผมเองผมพูดผิด
พูดผิด
นะคันนี้เดิมราคา659วันนี้จัดโปรโมชั่นเหลือ 629,000 บาท
ครับผม
ฟรีดาวจัดเต็มนะไม่ว่าจะเป็นในคลิปสั้นคลิปยาว YouTube TikTok สื่อช่องทางไหนแคปหน้าจอโทรเข้ามา
ถูกต้องนะครับผมนะ
นะ ส่วนลดรับจริงนะ
ดูภายในหน่อยไหม
ได้นะคันนี้เลขมาอยู่ที่ 110,000 นิดหน่อย
ครับผม
110,000 นิดหน่อย นะครับ ภายในเป็นสีดำ เบาะไฟฟ้าคู่นะครับเป็นสีส้มอิฐนะครับแอร์ dual zone นะครับ wireless charge พวงมาลัย multifunction แบบ minor change นะครับตัวใหม่มีล็อกความเร็วมีอะไรให้เรียบร้อย นะครับตามสไตล์ Camry เลย นะครับ เบาะเนี่ยต้องบอกว่าไม่ช้ำสักที่นั่งหนึ่งเลย
ไม่ช้ำไม่ช้ำ
เพราะว่าตัวนี้เป็นรถหน่วยงานตำรวจเป็นรถนำขบวนขับคนเดียวไม่มีคนนั่ง
ถูกต้อง ใช่แล้ว
นะครับ รับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานกระจกแท้ทุกบาน
ครับผม
นะครับด้านหน้าเซ็นเซอร์2ด้านหลังเซ็นเซอร์4นะครับ
และที่สำคัญเนี่ยเรามี warranty หลังการขายให้อีก1ปีเต็มนะครับเขาเรียกดูแลหลังการขายนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์
ได้ นะฮะ
นะครับผมหรือว่าระบบแอร์
ดูแลยันคนขับ
ดูแลให้นะครับผม
ตัวนี้ต้องบอกว่าประหยัดน้ำมันมากเพราะว่าตัวนี้เป็นหัวฉีดระบบ D4S นั่นเองนะครับ
ถูกต้องครับ
จ่ายบางๆนะ
สวยๆเลย นะ
สวยมากสวยมาก
สีดำมี3คันนะครับผมเป็นรถสเปคเดียวกันแต่ว่า2คันนี้ไมล์จะน้อยกว่าคันนี้หน่อย
อันนี้3 คัน อ่ะ
นะจะมีคันนี้ทะเบียนอะไร300ไหม
อันนี้40
40 40นี่ไมล์ 99,000คันนั้นน่ะ100,000กับอีก
99,000
2,000
ผมว่าแสดงว่าผมรอดตัวผมพูดผิดถูกคันมากเลย คันนั้นเลขไมล์ 115,000 คันนี้เลขไมล์ 99,000 คันนี้เลขไมล์ 102,000
แต่เอาจริงๆเนี่ยไม่ต่างกันนะครับเลขไมล์ห่างกันอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับไม่ต่างกันเพราะว่าตัวรถเนี่ยเข้าศูนย์ดูแลตลอด
แทบไม่มีผล ใช่
นะครับผมนะดูแลทุกระยะเลยนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยน
ใช่แล้ว
ของเหลว
อ่าฮะอ่าฮะ
แอร์กรองแอร์นะครับผมทางศูนย์เนี่ยเขาเป็นคนจัดการให้นะครับผมนะรับรองว่ารถทุกคันของเราเนี่ยปลอดภัยหายห่วง
ใช่
และเป็นรถที่ถูกกฎหมายไม่มีแบบว่าซื้อรถไปแล้วตามไปยึดคืนไม่ใช่ไม่มีนะครับถ้ายึดคืนนี่นอกจากลูกค้าซื้อไฟแนนซ์แล้วไม่ผ่อน
อ่าฮะ ไม่มี เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเซลล์หลอกลูกค้ามีแต่ลูกค้าหลอกเซลล์
ครับผม อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงนะโดนเขาเรียกว่า มาตลอด
<laughs> มาตลอด
นะมาตลอดด้วยนะอันนี้นะครับผมนะใครที่สนใจนะครับ
นะครับ
Toyota Camry จุกๆเลยนะเยอะๆแบบนี้นะครับพร้อมกับแบบ
ใช่
ช่วงโปรโมชั่นแบบนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวสองคันนั้นราคาไม่เท่ากันเดี๋ยวลดราคาสองคันนี้ก่อน
อ่ะ เอาคันนี้ก่อน
นะได้ทะเบียนไปเลยนะเราไม่เอาคืนเราไม่เปลี่ยนคืน
ใช่
นะครับ ภายในเป็นสีเดียวกัน3คันนะครับต่างกันที่เลขไมล์นะท่านใดถูกใจทะเบียนไหนนะซื้อรถนะวันเด็กซื้อให้ลูกหรือจะให้เด็กคนนู้นหรือจะให้เด็กคนนี้นะหรือจะซื้อไว้ใช้สงกรานต์ก็ได้
ครับผม
นะรับส่วนลดเท่ากันหมด
ครับ
นะครับคันนี้ก็ลด 20,000 บาท นะเหลือ
639 639ถูกแล้ว
639 639ได้ทะเบียนกบ300 นะ
6 300กบ300
กบ300
กอบโกย
<laughs> กอบโกย
กอบโกยบริวาร
กอบโกยบริวารคันนี้
นะครับผม อันนั้นอะไรอ่ะ
กระชอก อันนี้ทะเบียน 40 คันนี้ก็ 639,000 บาทนะครับรถรับประกันตลอดอายุการใช้งาน
ไอ้ผมรู้แล้วอันนั้นอะไรกอบโกยชับ
ชับคือประกันชีวิต <laughs> ใช่ นะครับนะคันนั้นลด 30,000 คันนี้ลด 20,000 คันนี้ลด 20,000 นะครับราคาเบ็ดเสร็จจะขึ้นไว้ใต้คลิปนะครับ
ครับผม
ผมบอกเลยจุกๆนะและ2คันสุดท้ายนี่กระหน่ำยิ่งกว่าเดิม
เฮ้ย
กระหน่ำยิ่งกว่าเดิม
พูดไปเรื่อยพี่ สองคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสองคันนี้ก็เป็นรถหน่วยงานที่ปลดระวางมาเป็นรถประจำตำแหน่งของบริษัทนะครับผมนะประวัติก็ศูนย์ตรวจสอบได้เป็นรถมือเดียวเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็โครงสร้างก็เดิมเราวารันตีให้และคันนี้เนี่ยผมบอกว่าไมล์น้อยด้วย คันนี้ไมล์ 80,000
อันนี้ไมล์ 80,000 ปี 17 ราคาเดิม 659 นะครับขายพร้อมทะเบียน
ครับ
lucky number วันเด็กตรงวันเด็กเลยป่ะ
นะโม นี่นะครับผมบอกเลย
ใช่ป่ะวันที่ 13พอดี
นะครับรวยนะครับเลขนี้นะครับใครใช้ดีรวยเลย
นะ อันนี้ก็เรียกสามกังนำนั่นแหละ กังนำ
สามกลางนำ
<laughs> นะคันนี้ก็ราคาเหลือแค่ 639,000 บาท
ครับ
นะขายพร้อมทะเบียนไมล์ 90,000 ไมล์ 80,000 สิ ไมล์ 88,000 กิโล
ใช่นะครับต้องบอกว่าเป็นรถสเปคเดียวกันเลยนะ
ใช่
2.0G
อ่าฮะ
ปี 2017
ต่างแค่สี
ต่างแค่สีนะแต่คันนี้ภายในเป็นเบาะสีเบจ
กับทะเบียน คันนี้เหมาะสำหรับผู้ใหญ่
นี่ ดูไหมดูไหม
แล้วก็พวกที่ชอบไม่ใช่ผู้ที่ชอบแบบ
ดูหน่อยดูหน่อย
clean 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 นิดนึง
กินคลีนนะ ครับใครที่ชอบเบาะหนังสีเบจ
clean clean นิดนึง นะครับเบาะไฟฟ้าคู่เหมือนเดิมนะครับ8ทิศทาง Wireless Charge Air Duo นะครับม่านหลังไฟฟ้าม่านข้างนิรภัยแต่ว่าตัวนี้ผลิตต้นปี 17 นะสังเกตพวงมาลัยไหมจะเป็น4ก้าน นะครับมี cruise control นะครับที่ปัดน้ำฝน auto ไฟหน้าเปิดปิด auto นะครับ Parking Sensor Blind Spot Traction Control ปุ่ม Push Start มีให้หมด นะครับ นะถ้าใครอยากได้พวงมาลัย3ก้านก็ไปสีดำถ้าใครอยากได้พวงมาลัย4ก้านก็มาคันนี้
แล้วถ้าเขาจะให้เราสลับอ่ะ
ไม่ได้
<laughs>
นะครับ นะรถเราประวัติศูนย์อยู่แล้วนะครับนี่เป็นไงครบๆมีมงมีม่าน นะครับไม่ต้องกลัวคนที่บ้านรู้ว่าไปไหนนะครับปิดม่านเอาได้เลย นะภายในสีเบจกว้างๆ500,000 เอ้ย6 500,000ไม่ใช่ดิ
500,000 500,000 นี่ผมไปก่อนนะพี่กรี๊ดก่อน
639,000 บาท <laughs> รถทุกคัน
นะบอสตีหัวแตกแน่
กุญแจ smart keyless ครบ2ดอกใส่ถ่านให้เรียบร้อยนะใช้งานได้เลย
ครับใส่ฐานให้เรียบร้อยฐาน
ใช่
AA
ใช่การก็เล็กๆ
<laughs> คันนี้ทะเบียนสวยมากนะ 9991 นะครับเป็นสีบรอนซ์เงิน 2.0G ปี 2017 เหมือนกันนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยภายในจะเป็นเบาะหนังสี อิฐหรือว่าสีส้ม
แล้วพวงมาลัยก็เป็น3ก้านใหม่ minor change
ถูกต้องนะครับผมนะเป็นตัวเกียร์ถุงแล้วนะครับคันนี้ก็ขายอยู่
ใช่
659 นะครับแต่โปรโมชั่นอย่างที่ผมแจ้งนะครับวันเด็กนี้ 639 ลดไปเลย 20,000
ใช่ นะครับ
นะ
ลดแล้วไม่ต้องต่อแล้ว 639 จัดไฟแนนซ์ราคานี้นะเงินเดือน
ครับ
25,000 ซื้อคนเดียวจบ 23,000 ซื้อคนเดียวจบ
นะให้
เงินเดือน 18,000 ของคนรวบ
ผมมีกำไรไปทำทุนหน่อย
ใช่เราจะได้ซื้อ
นะครับผม
camry สวยๆเข้ามาส่งมอบกันต่อเนื่อง
นะครับ
นะครับ
แล้วก็เรื่องยางเราดูแลให้ทุกคันนะครับรับรองว่ายางเนี่ยเป็นปี
อ่า
2021 ขึ้น
ใช่
แน่นอนนะครับดูแลให้นะครับผมช่วงลงช่วงล่างนะครับระบบเบรกระบบแอร์นะครับจัดการให้หมด
แน่นอน
ก่อนวันปล่อยรถอย่างแน่นอนนะครับผมนะ
ถูกต้องถูกต้อง นะครับ
แล้วก็รถทุกคันเนี่ยลูกค้าจะเข้ามาทดลองขับมา test drive ได้
ใช่
นะครับผมหรือว่าจะเอาช่างมาตรวจเช็คมาตรวจสอบยิ่งดี
ดีเลยยินดีเลย
นะเราชอบเลยเพราะเราโปร่งใสอยู่แล้ว
ใช่ยินดีเลย
นะครับผมนะ
นะเพราะว่าหนึ่งเลยคือเราจะไม่ต้อง อธิบายเยอะและขายเยอะเดี๋ยวจะมาเราอยากขายแต่เปล่าถ้าใครมีช่างเอาช่างมาเลย
ใช่ ครับผม
นะครับจะได้คุยกันสบายใจ ทั้งสองฝ่าย
ถูกต้องนะครับผมนะอ่ะเบอร์โทรนะครับใต้คลิป
ใช่
นะครับผมอยากโทรมาสอบถามอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับพิมพ์ @THORAUTO นะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางของเรานะครับติดต่อง่ายมีแอดมินตอบตลอด
ใช่ครับ ถูกต้อง
24 ชั่วโมงนะครับหรือจะในเพจใน YouTube นะครับคอมเมนต์นะครับฝากเบอร์โทรไว้หรือว่าถ้ารีบนะครับโทรเข้ามาเลยนู่นก็ได้นะครับ
อ่าฮะ เฮ้ยข้างบนเลย
เบอร์โทรอยู่ด้านบนนะ 0815553335 นะครับหรืออีกหนึ่งเบอร์ 099-830-5550 นะครับโทรมาได้เลย
ถูกต้อง
24 ชั่วโมงนะครับพร้อมรับสายตลอด
ใช่ครับ
นะครับนะ
เราคือผู้ยิ่งใหญ่แห่ง Toyota Camry นะครับรถสวยรถดีเรามีที่นี่เลยทอโต้
ครับผมนะ
นะครับสำหรับวันนี้นะราคาลดไปแล้ว 20,000 20,000 20,000 20,000 30,000 นะ
20,000
20,000 โอเคนะถ้าใครสนใจคลิปดีๆแบบนี้กดติดตามกด
ครับผม
Subscribe ไว้ด้วย นะครับและคลิปหน้าผมกับน้องไอนะครับจะมาลดราคาคันไหนนะคอยดูเลยอันนี้ต้อนรับวันเด็กไปก่อน นะอย่าใช้เยอะเด็กลดไป 20,000 30,000 พอ นะครับ แต่ว่าเราให้ตัวประกันเครื่องเกียร์อยู่นะไม่ใช่เราไม่ตัด
ทุกคันนะ
option อะไรออกเลยนะ
เรา warranty หลังการขายทุกคันนะครับประกันเครื่องเกียร์1ปีเต็ม
ใช่
นะครับหรือ 10,000 กิโลนะครับแล้วก็มีบริการฉุกเฉินให้อีก1ปีเต็มด้วย
ถูกต้อง ใช่ครับ
นะครับผมนะติดรถให้ทุกคันนะครับและลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ
อ่าฮะ
ถ้า add ไลน์เข้ามานะครับผมอยากได้คลิปรีวิวแบบว่า
ครับ
เป็นต่อคันต่อคันเลยจัดให้ได้ไม่มีปัญหาครับอยากจัดไฟแนนซ์ที่บ้านจัดให้ได้ไม่มีปัญหาอยากรอรับรถที่บ้านจัดให้ได้ไม่มีปัญหาเหมือนกันนะครับผม
โอ้ทุกซอก ใช่ ย้ำก่อน รถทุกคันมีตัวตนจริงอยู่ที่นี่จริง
ครับ
นะครับเงินจองโอนเข้าบัญชีทอโต้เลยนะครับไม่มีบัญชีบุคคลแน่นอน
เป็นชื่อบริษัทเลย นะครับเป็นชื่อบริษัททออโต้จำกัดเลย
นะครับ รับรองปลอดภัย
หายห่วง
นะครับ นะ
นะฮะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ก็จัดให้แล้วจุกๆนะครับผมนะผมสองคนนะครับเดี๋ยวขอไปคิดโปรโมชั่นคันอื่นต่อ
ใช่ครับ ใช่ ใช่
นะฮะและจะมารีวิวรุ่นไหนให้ดูอีก
อ่าฮะ
นะครับรอชมกันได้เลยนะครับวันนี้
ครั้งหน้ามาเราอาจจะใส่ชุดสิงโตละ
ต
ตรุษจีนเราก็จะเต้นสิงโตเลย
ุจีน แล้วเราก็แจกแต่เอีย
<laughs>
เออได้อยู่นะ
โอเค ได้ครับ
นะอ่ะวันนี้ผมสองคนนะครับเน็ตไอทออโต้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โปรโมชั่นหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ